สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Marn O Channel นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ฮีโร่ซัพพอร์ต ในเดือนล่าสุดนี้นะครับก็จะเป็นถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นซีซั่นที่สี่แล้วนะครับก็เป็นตัวละครอย่างหลินลินนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการเติมไปเมื่อเช้านี้เองนะครับก็คือ ผมไม่เคยเติมฮีโร่ซัพพอร์ตมาก่อนเลยนะครับก็อันนี้ก็ซื้อครั้งแรกเลยนะ ซึ่งตัวละครอย่างลินลินนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ พี วี อี นะครับที่ผมมอง เพราะว่าสกิล passive เนี่ย มันสามารถเพิ่มอัตราการรักษาของฝ่ายตนเองถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สามรอบด้วยไงประเด็นก็คือมันจะเหมาะกับมากๆถ้าคนที่มีซอมบี้แมนนะครับ ซึ่งมันจะมีผลกับสกิลที่เพิ่มเลือดของคอซอมบี้แมนนะครับแล้วก็สกิล ulti ของซอมบี้แมนนะครับที่เพิ่มเลือดตาม damage นะครับ แล้วสกิลนี้นะครับมันก็เป็นสกิลที่ค่อนข้างคล้ายกับโกเคสึที่จะเข้ามาเลยนะครับก็คือของโกเคสึเนี่ยจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นสองรอบนะครับแต่แต่ของลิลินเนี่ยจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นระยะเวลาสามรอบนะครับก็ค่อนข้างคล้ายกันนะแต่ลินลินจะเป็นของฝ่ายฮีโร่ส่วน โกเคสึจะเป็นของฝ่ายปีศาจนะครับก็จะใช้ลงตีบอสแยกกันนะครับ ซึ่งซีซั่นนี้นะครับให้ตัวละครมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วก็ จะมีอาวุธแบบเลือกนะครับของหน้ากากหวานแล้วก็ด็อกเตอร์จีนัสนะครับซึ่งในดวลเรียลไทม์นะครับครั้งนี้จะได้ความเร็วขึ้นมานะครับ rune ถึง สี่สิบห้า เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปร่างของเลเวลสองร้อยนะครับเป็นไซตามะ ก่อนที่จะยังไม่หัวล้านนะครับก็เมื่อสามปีก่อนนะครับที่จะหัวล้าน ซึ่งเราสามารถเก็บเลเวลได้ถึงสองร้อยเลยนะครับก็คือโดยไม่ต้องซื้อเลเวลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง มันจะมาจาก quest รายสัปดาห์แล้วก็ quest รายวันนะครับในวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์มันก็จะให้เราทำ quest รายสัปดาห์อันเนี้ยมีเวลาทำแค่สองวันนะครับก่อนจะรีในวันจันทร์นะครับให้เรา กด refresh ตรงนี้นะครับ เลือก quest ให้เป็นสีม่วงนะครับอย่างน้อยสามอัน จะสี่อันไปเลยยิ่งดีครับ แล้วที่เหลือให้เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ทำให้เสร็จซะ ก่อนที่มันจะรีวันจันทร์นี้นะครับ เราจะได้เวลมาอีกประมาณ ถ้าจะไม่ผิดก็เออ หนึ่งหมื่นแปดร้อย เลยนะครับ แล้วก็ของรายวันนะครับก็จะเหมือน quest รายวันทั่วไปเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่เลเวลของเราเนี่ยจะมาจากการท้าสู้ราชานะครับ แบบทีมนะครับจะใช้แค่หกพลังงาน แล้วก็บางคนอาจจะฝึกทักษะก็ได้ครับแล้วแต่หรือว่าเฉลี่ยเฉลี่ยคละคละกันไปครับส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบฝึกฝนฮีโร่นะครับแล้วก็ฝึกแบบฝันร้ายนะครับของราชาน่านฟ้าซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมจะยัดพลังงานม่วงไปกับการฝึกฝันร้ายนะครับ ซึ่งผมจะพูดแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมาย ก็ ผมก็เพิ่งเคยเติมครั้งแรกเหมือนกันนะ แต่ผมว่าผมน่าจะเก็บถึง อย่างน้อยก็ร้อยเก้าสิบห้าอะ ผมอยากได้รูนอันนี้ รูปร่างก็ ก็พอได้อยู่ ผมก็อยากได้มาเดินเล่นลอยๆอยู่ อ่า แล้วก็สินค้าที่ควรแลกนะครับ ของรางวัล ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ จะมีหกอย่างนะครับ ก็คือ ชิ้นส่วนของฮีโร่นะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนของปีศาจนะครับ ตั๋ว supply up ดาว ตั๋ว supply อะไร แล้วก็ skill ของฮีโร่ แล้วก็ปีศาจนะครับ หกอย่างนี้จะคุ้มค่าที่สุดนะครับ ถ้าแลกไปหมดแล้ว อยากจะแลกอะไรเพิ่มเติมอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ อ่า แล้วก็ล่าสุดนะครับ ก็เป็นกิจกรรมต่อภาพโกเคสึนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วแหละว่าพรุ่งนี้นะครับ โกเคสึน่าจะเข้าพรุ่งนี้นะ วันที่หนึ่ง หรือก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ สำหรับใครที่สงสัยว่าจะเลือกสุ่มโกเคสึดีไหม ก็ถ้าเกิดคุณยังไม่มีซอมบี้แมนนะ ผมแนะนำให้คุณ เลือกซอมบี้แมน return ดีกว่านะครับ เราให้ข้ามโกเคสึไปก่อน ถ้าอยากได้จริงๆไปให้ไปเอารอบ return นะครับ เพราะว่าซอมบี้แมนเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญในเรื่องของการตีบอส การผ่านด่านต่างๆ แล้วก็สามารถใช้ใน พี วี พี ของฮีโร่นะครับ ผมยังไม่มีนะครับ ซึ่งผม คิดว่าผมจะสุ่มเจ้าซอมบี้แมนนะครับ เมื่อตอนมัน return เข้ามา แล้วก็ถ้ามีหลินหลินด้วยก็น่าจะตีบอสสบายขึ้นเยอะเลยนะ สำหรับใครที่ซื้อแบบแปดร้อยอะครับ ไอ้แท่งเรืองแสงอีกแบบหนึ่งอะครับ ก็ อันนั้นจะค่อนข้างสบายเลยนะครับ ไม่ต้องเน้นท้าสู้ราชามากนะครับ เพราะว่าเวลเขาจะนำเราไปอีก ยี่สิบ เวลนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้เน้นเล่นดวลเรียลไทม์นะครับ ก็ไม่ต้องเน้นอะไรมากครับ สบายๆ สำหรับคนที่ไม่เล่นดวลเรียลไทม์ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ดวลเรียลไทม์ ผมก็ไม่มีซอมบี้แมนนะ ผมก็สามารถขึ้น สองพันแปดร้อย แต้มได้นะครับ แล้วหลังจากที่ผมขึ้น สองพันแปดร้อย แต้มได้แล้วเนี่ย ผมก็จะกดแค่วันละ หก ครั้งเท่านั้น เพราะว่าจะเอา หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ก็ไม่ได้เน้นแต้มอะไรมากแล้ว ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะพูดติดขัดหรืออะไรบ้างนะครับ เพราะว่าผมมาพูดแบบด้นสดเลย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะครับ ก็ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็มาสอบถามในคอมเมนต์หรืออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ